update วิธียื่นเครดิตภาษีเงินปันผล การยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลแบบออนไลน์นะคะสำหรับปี หกสี่ เนี่ยที่มายื่นกันตอนต้นปีนี้ มีวิธียื่นอย่างไรบ้าง มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดรตุ้ยด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยสมัคร investor portal เนี่ย แนะนำว่าให้เข้าไปสมัครก่อนนะคะ ซึ่ง investor portal เนี่ยก็จะอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์ของเซ็ตนะคะ ซึ่งเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสมัครไว้แล้ว ซึ่งการสมัครเนี่ยก็สะดวกนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะคะ แนะนำว่าให้ไปสมัครตรงนั้นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราสมัคร investor portal เราเนี่ย การยื่นภาษีเกี่ยวกับเครดิตภาษีเงินปันผลของเราเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะว่าเราจะเข้าไปสมัครเนี่ยได้ยังไงบ้าง ส่วนถ้าเราเข้าไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ การยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยก็สะดวกเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ยังไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ของสรรพากรเพื่อยื่นภาษีนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเซ็ตก่อน เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของ investor portal นะคะ ให้เราเข้าไปตรงนี้ก่อน พอเราเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราสมัครแล้วเราก็จะมี username password เราก็กรอกไปค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ พอเราเข้าไปสู่ระบบของ investor portal เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็คลิกที่ไฟล์ยื่นภาษีนะคะ ในปีนี้นะคะของ tsd เนี่ยก็มีไอคอนเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกตรงส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรนะคะ เพื่อใช้ยื่นแบบภาษีทางอินเทอร์เน็ต พอเรากดอันนี้นะคะ เขาก็จะให้เรากดยืนยันว่าจะส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปในไฟล์ยื่นแบบภาษีของเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าใครสะดวกแบบเดิมนะคะ แบบปีก่อนๆเนี่ย ก็คือเราสามารถกดตรงดาวน์โหลดนะคะ แล้วเขาก็เนี่ยจะเก็บไฟล์ไว้ในคอมของเราก่อน ซึ่งถ้าเราจะใช้สำหรับยื่นภาษีเนี่ย ดูตรงรูปแบบไฟล์นิดนึงนะคะ ต้องเลือกเป็นสำหรับยื่นแบบภาษีทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วค่อยกดดาวน์โหลด เพราะว่าถ้าเป็นไฟล์ Excel ที่เป็นอีกไอคอนนึงให้เลือกเนี่ย อันนี้จะไม่สามารถใช้ยื่นเข้าไปในแบบของกรมสรรพากรได้นะคะ เพราะฉะนั้นเช็ครูปแบบไฟล์นิดนึง แล้วเวลาโหลดเข้าไปเก็บไว้แล้วเนี่ย ห้ามเปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ มันจะเป็นไฟล์ที่เราไม่สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบเดิม แต่อย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้กรมสรรพากรมีไอมีไอคอนเพิ่มเติมตรงนี้สำหรับ tsd นะคะ ก็คือสามารถส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรเพื่อใช้ยื่นแบบได้เลย เราไม่ต้องมาโหลดไฟล์เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปแนบ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในแบบยื่นภาษีออนไลน์ของเราได้เลย ซึ่งหน้าตาของปีนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากปีก่อนนิดนึงนะคะ แต่ว่ารายละเอียดก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ เพียงแต่หน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เราก็มาในหน้าเว็บไซต์ของการยื่นแบบภาษีออนไลน์นะคะ และถ้าเราเคยยื่นไว้แล้วในปีก่อนๆนะคะ ปีนี้เนี่ยเราก็สามารถกดยื่นแบบออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเนี่ยก็ต้องเข้าไปสมัครสมาชิกก่อน เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเราเคยยื่นแบบ เราก็เลือกยื่นแบบนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาให้กรอก username password ก็กรอกไปนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะป้องกันระบบมากขึ้นนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องของ โอ ที พี ที่ก็จะส่งเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์ที่เคยแจ้งไว้นะคะ ตรงนี้เราก็กดเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้ แต่ถ้าเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ต้อง คีย์ตรงระบุเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะคะ แล้วก็กดเรื่องของขอรหัส โอ ที พี เราก็จะสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะให้เราเช็ครายละเอียดที่อยู่ต่างๆ ถ้าเราตามนั้นเราก็กดถัดไปนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าของเรื่องของเงินได้ของเราแต่ละอย่าง ซึ่งปีนี้หน้าตาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะคะ เขาก็จะจัดหมวดหมู่เนี่ยให้เป็นหมวดหมู่มากขึ้น ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการขอเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ย เราก็จะมาเลือกในส่วนนี้นะคะ คือเป็น สี่สิบ วงเล็บสี่ขอ ก็จะเป็นเงินปันผลส่วนแบ่งกำไรจากหุ้นและกองทุนนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกระบุข้อมูลนะคะ แต่ถ้าใครมีรายได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง สี่สิบ วงเล็บสอง ก็กดระบุข้อมูลแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยก็คือเลือกตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรง สี่สิบ วงเล็บสี่ขอเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นเลย เราก็เลือกอัปโหลดข้อมูลจาก tsd นะคะ ที่เราได้รับเงินปันผลจากหุ้นที่เราถืออยู่ในตลาดเนี่ย เราก็สามารถอัปโหลดข้อมูลจาก tsd กันได้เลย พอเรากดเข้าไปนะคะ เราก็ติ๊กตรงเลือกว่าประสงค์ใช้ข้อมูลที่เราไปเข้าในตรง tsd ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าให้ส่งข้อมูลเข้ามาในไฟล์ยื่นแบบ เราก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกอัปโหลดข้อมูล พอเราทำตรงนี้เสร็จนะคะ ข้อมูลของเงินปันผลหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็จะเข้ามานะคะ แล้วก็คิดเครดิตภาษีเงินปันผลให้เราเรียบร้อย แล้วก็ดูว่าเราถูกหักภาษีไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตรงนั้นเราก็เช็คข้อมูลอีกทีหนึ่ง และเราก็กดยืนยันไปนะคะ แล้วก็เป็นบันทึกข้อมูลไป แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการที่เราจะเลือกยื่นเครดิตภาษีเงินปันผล ถ้าเรามีรายได้อื่นๆนะคะ มันก็จะกลับมาหน้าของรายได้ เรามีรายได้อะไรบ้าง เราก็เลือกไปแล้วก็กรอกไปให้ครบนะคะ พอเราทำตรงเรื่องของหน้าของรายได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเข้ามาหน้าของลดหย่อนภาษีนะคะ มีค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ย เราก็กรอกไปให้ครบ แล้วก็ระบบเนี่ยก็จะคำนวณภาษีที่เราต้องเสีย อันนี้ก็เป็นวิธีการยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลนะคะ แนะนำว่าให้ลองคิดแบบที่คิดเครดิตภาษีเงินปันผลและแบบไม่คิดนะคะ ถ้าไหนเสียภาษีน้อยกว่าเนี่ยก็ให้เลือกยื่นอันนั้น การโหลดข้อมูลจาก investor portal นะคะ ก็จะได้เงินปันผลในส่วนของหุ้นที่มีการจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเราถือหุ้นของบริษัทอื่นๆที่อยู่นอกตลาด อันนี้เราอาจจะต้องกรอกในรายละเอียดเองนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การยื่นเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยก็สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆ ไม่ต้องมานั่งกรอกหุ้นทีละตัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ